โทษทีครับนะ
บอกให้มาฝั่งนี้ก็ไม่เชื่อเห็นเปล่า ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไปไป ไปแบบไปบันเทิงอะ อ้าย ไปไหนวะเฮ้ย อย่าหวานมากดิบัง เอออย่าหวานมากฝั่งนู้นเล่า บังมึงเข้ารหัสจบเลยนะ ระวังมึงเข้ารหัสอย่าหวานดิ ระวังเสา เสาไฟ เออเข้ายัง ถ้าเข้าก็จบ เออโทษนะครับปลาซ้ายครับ
ไปยังไง เดี๋ยวเข้ารหัส
เดี๋ยวเข้ารหัสมันวิ่งขวาแล้วนะมันจะไปรหัสนะ
ลากมานี่เลยไม่ต้องเล่นลาก
บางบางไปซ้ายบางไปซ้ายบางออกซ้าย
เครื่องเดินส่งไปนู่นเลยจูงมันไปเล่นทางนู้น
ใช่
ขวาไปก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้ารหัส เดี๋ยววิ่งเข้ารหัสอย่างเดียว
มีสวิงไหมครับ
อืม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเดี๋ยวเอาให้สวิงอ่ะเดี๋ยวยืมเขาให้ มายังหรอก มานี่แล้วเหรอ
โอ้ยใหญ่
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ไม่กล้าคีบว่ะ
เฮ้ยยืมสวิงพี่เขาก่อน สวิงเดี๋ยวมา อ่ะบังช้อน ไหวไหม
โอ้ย ไปเย็นๆไม่ต้องรีบนะพี่เล่นในมัน
ให้มันน่วมเลย
ฮะ
เจ็ดโล เดี๋ยวมันโล โยนน้ำมาเหยียบปลาลุกไปหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยตัวนี้แหละที่ตรงกันไปลงไปอยู่หัวบ่อ
ดูรอยมีบาดแผลเปล่า
ลากหัวมาก่อน
เจ็ดโลแล้วดูหนาอักเลย โอ้เต็มปากเลยเนี่ย
หลุดพอดีเลย หลุดพอดีเลย หลุดพอดีเลย
ใหญ่กว่าผมอีกนะ
โอเคครับ
เป็นยังไง gripper มาไหมล่ะ
ไม่ได้เอามา
ผมก็ไม่ได้เอามา
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วแหละ
โอ้โหตัวนี้แม่งใหญ่เลย
ไปบางถือไปเลยถือไปอย่างนั้นดิทำอะไรไม่มีไม่มีครีม
อ๋อเดี๋ยวขอยืมสวิงก่อนนะ
เออ
ใหญ่กว่าผมอีกว่ะตัวมันแน่นนะ
ไม่มีครีม
ตัวมันแน่น
เฮ้ยยกดีๆเดี๋ยวกระชังเขาขาดเดี๋ยวสวิงเขาขาด ตัวนี้ได้เจ็ดโลป่ะถึงป่ะบาง น่าจะถึงอยู่ นะฮะ ในที่สุดสิ่งที่เราตามหา ก็เจอแล้วครับผม กินกระดี่สีเขียวครับ โอเค เหนื่อยเลย